อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
ยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศอันงดงามนะครับ แล้วก็เปี่ยมไปด้วยความสุขและมิตรภาพของ พิธีมั่นหมายระหว่างคุณบุญชัยเบญจรงคกุลและก็คุณตั๊กบงกชมาลัยนะครับ วันนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วก็เป็นความกรุณาของท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆคนเลยนะครับ จากหลากหลายวงการผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ จะมาร่วมกันมาเป็นสักขีพยานมาแสดงความยินดีต่อทั้งสองครอบครัวครับ ขออนุญาตกราบเรียนท่านผู้มีเกียรติว่าเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาของพิธีการ เพราะฉะนั้นท่านผู้มีเกียรติที่ มีตำแหน่งที่นั่งบริเวณ ด้านหน้าบอกว่า สี่สิบหก ไม่ใช่ สี่สิบห้าใช่ไหมครับ
สี่สิบเก้า
ครับ สี่สิบหกนะฮะเราต้องรออีกสามนาที
สี่ สาม สอง หนึ่งประเมินครับ
ครับนี่คือเรื่องงามยามดีครับ เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับ ณ บัดนี้คุณตั๊กบงกช พวงมาลัยนะครับได้เป็นคู่มั่นหมายกับคุณบุญชัยเป็น
ฟังกันก็ตาย เครื่องบินยาก
พี่ใหญ่ นี่เขาบอกนะ เนี่ยครับกำลัง
เดี๋ยวเอาไปนิดหนึ่ง
ขอเชิญผู้ใหญ่จากทุกท่าน
คุณก็เห็นใจครับ ครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการถ่ายภาพว่าที่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวกับญาติของฝั่งเจ้าสาวนะครับเพราะฉะนั้น ครับลำดับต่อไปครับเรียนเชิญ
กล้องกล้อง พี่หัวออกหน่อย กดทิ้งไปเลยพี่
ย้ำอีกทีนะครับข้างหน้าถ่ายแล้วย่อลงนะครับข้างหลังจะได้ได้ถ่ายรูปนะครับขอบคุณครับ
ได้ไหมคะ
เจ้าหน้าที่ทั้งหมดของภาพยนตร์เรื่องนางฟ้า
ซึ่ง
นี่เป็นผลงานที่
ตักเป็นผู้ ก็จะมี อาจารย์ศิลปิน มากมาย
มาอาจารย์ทางด้านแวดวงศิลปะนะครับ
ก็ช่วยกันฝากผลงานล่าสุดของแต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณบุญชัยนี่ ไม่ได้อยู่ในแวดวงของภาพยนตร์นะครับเขาเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องที่รอคอย ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ ทำให้เราเองไม่ได้สร้าง แต่เราเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์
ครอบครัวอำนวยความสะดวกให้กับ
ไม่ไม่ไม่เราไปถ่ายกันเอง
ทุกท่าน อย่างเต็มที่นะครับ
จะได้จบ พี่ชายเดี๋ยวขอรูป
อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ